โรงแรมที่พัก คืนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บวกบวก คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูเซตอาหารเช้า ก็เริ่มกันเลยจากเมนูไข่ออมเลตค่ะ ก็ทำทำไปแล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กด้วยค่ะทุกคนน้องก็ลวกเส้นให้สดๆเลยนะคะ ลวกเส้นเสร็จในระหว่างรอลวกเส้นก็มาดูว่าเข่งนี้คืออะไร ทำไมเข่งใหญ่แท้ ซาลาเปาขนมจีบ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ <laughs> อยู่ outdoor นะคะ ทำสดๆก็ตั้งอยู่ข้างนอกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ บรรยากาศการนั่งทานข้างในก็จะไม่ร้อนนะคะ พร้อมกับการตกแต่ง display เก๋ๆนะคะ ของเรียกอะไรนะ interior เนาะ ตกแต่งดีไซน์ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟ เครื่องทำกาแฟ สดมีน้ำดื่ม น้ำส้ม น้ำฝรั่ง ตามใจชอบ ชากาแฟ ใครชอบดื่มกาแฟแบบสดก็มี นี่เราเลือกโต๊ะนี้ค่ะทุกคน เล็ง เล็งที่นั่งไว้แล้ว แล้วก็ชมวิวสระไปด้วยนะคะ สระสวยงาม มีผลไม้ สับปะรด แตงโม แคนตาลูป ไส้กรอกมีทุกที่แน่นอน <laughs> ไส้กรอกแฮมมีทุกที่แน่นอน ไส้กรอกก็มีไส้กรอกไก่ ไส้กรอกหมูนะคะ ใครชอบอะไรก็เลือกได้เลย ข้าวสวย ผัดผัก อันนี้เป็นเมนู standard ของทุกที่เนาะ ราดหน้า ผัดซีอิ๊ว อะไรต่างๆ ข้าวต้ม ข้าวต้มไก่ หม้อข้าวต้มไก่ อันนี้ก็เป็นต้มจืดเต้าหู้ อันนี้เป็นข้าวต้มไก่ ก็ใครไข้ว่ายน้ำเล่นน้ำก็เล่นไป ใครไข้กินอาหารเช้าก็นั่งกินไป ชอบบรรยากาศข้างนอกข้างในเลือกได้ตามใจชอบค่ะ ประทับใจเครื่องทำกาแฟมากไปที่ไหนก็จะแบบว่าชอบเล่น <laughs> กาแฟอร่อยเข้มข้นค่ะทุกคนก็คือแบบ love มากตอนนี้ที่พักโรงแรมเนี่ยมีเกือบทุกที่เลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้อเมริกาโน่ คาปู เอสเปรสโซ่ กี่ช็อตก็ว่ากันไป เมนูนี้เราเลือกเป็นลาเต้ coffee latte ค่ะทุกคน นมปื๊ดลงมา นมปรื๊ดลงมา เพลินนะคะ ชอบมากชอบเล่นเครื่องทำกาแฟ เพราะว่ามันเพลิน คนชอบกินกาแฟด้วยเนาะ ใช้เวลา นาที หนึ่งนาทีได้ต่อหนึ่งแก้วค่ะทุกคน เลิศเลิศแบบนี้เลย ไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็น อ่า คลิปที่แบ่งปันบรรยากาศ อาหารเช้าที่พักโรงแรมนะคะ โรงแรม แมนดาริน อีสต์วิว พัทยาเหนือค่ะทุกคน ใครชื่นชอบก็ไปพักผ่อนได้นะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็พามาเดินย่อยชมวิวห้องพักสวยๆค่ะทุกคน เริ่มจาก ที่แขวนเสื้อผ้า ตู้แขวนเสื้อผ้าอย่างดีมี layer ไมโครเวฟไม่ใช่ <laughs> ตู้เซฟ ตู้เซฟเสื้อคลุม คีย์การ์ดนะคะ ระบบไฟ ห้องกว้างเลยค่ะ ตู้เย็นใหญ่ด้วย ห้องกว้างเลยทีเดียว เดินเข้าไปดูข้างในซิเป็นยังไง มีบริการสนง snack ขนมขนม ชากาแฟ คือกาแฟเลิศมาก ทุกคนที่นี่บริการเป็นกาแฟแคปซูลของ Starbucks เลยนะคะ ก็แบบจัดให้แบบพรีเมียมไปเลย ที่นั่งดูทีวี ใครอยากดูทีวีก็นั่งดูยาวๆไปเลยจ้า กั้นเป็นสัดเป็นส่วนแยกจากที่นอนนะคะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะคะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดเท้า ซิงค์แปรงฟันล้างหน้า แต่งหน้าทำผมอะไรก็ว่าไปมีไดร์บริการ เราพก bubble bath มาเองค่ะ เราก็จัดหนักจัดเต็มนะคะทุกคนกลิ่นหอมๆทั้งนั้นเลย อ่างอาบน้ำก็สะอาด พร้อมแช่น้ำอุ่นสบายๆชิลๆแล้วนะคะ เปิดน้ำอุ่นตีฟองด้วย bubble bath สวยงามโรยด้วยกลีบกุหลาบเล็กน้อยนะคะทุกคน ที่นอนก็สะอาดสะอ้านผ้าปูสะอาดนอนหลับสบาย มาชมวิวระเบียง ชมวิวสระว่ายน้ำสวยๆ มาต่อกันที่เครื่องดื่มเย็นๆที่เราแช่เย็นไว้นะคะ น้ำองุ่น น้ำองุ่น เย็นชื่นฉ่ำอุรา เราก็พร้อมที่จะจิบน้ำองุ่นแล้วก็แช่อ่างอุ่นๆแล้ว นี่ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะทุกคน บรรยากาศสระว่ายน้ำข้างล่างก็สีสวยงามมากค่ะ ทุกคนชอบสีฟ้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นสระน้ำเกลือเลิศๆเลยค่ะทุกคน หากใครชื่นชอบที่พักนี้ก็แวะเวียนไปพักได้นะคะ